รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมเชื่อว่าความฝันและจินตนาการเกิดขึ้นในมนุษย์ทุกคนครับ เพียงแต่ว่าฝันและจินตนาการนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่สำหรับผม ผมฝันมาตั้งแต่เด็กๆว่าอยากขับรถมอเตอร์ไซค์เดินทางไปในทุกๆที่ทุกๆแห่งที่ต้องการครับ และฝันของผมก็เพิ่งจะเป็นจริงเมื่อไม่นานมานี้ครับ On the way. ไม่น่าเชื่อครับว่าสายน้ำที่สวยงามสายนี้จะสั่งสมเรื่องราววัฒนธรรมและเหตุการณ์ของโลกไว้อย่างมากมายครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควกับบาดแผลของสงครามโลกครั้งที่สองนั้นอาจเป็นรอยอดีตที่ขมขื่นของคนจำนวนมาก แต่ที่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบอารยธรรมสำคัญของคนในภูมิภาคนี้ครับ ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง เชลยศึกจำนวนมากถูกเกณฑ์มาสร้างทางรถไฟจากจังหวัดกาญจนบุรีเข้าไปในประเทศพม่าและหนึ่งในเชลยศึกเหล่านั้นก็ได้ค้นพบร่องรอยอารยธรรมเก่าแก่ของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทย เชลยศึกคนที่ผมกำลังกล่าวถึงก็คือ ดอกเตอร์แวนฮิกเกเรน นักมนุษยวิทยาชาวฮอลันดาครับ ซึ่งต้องกลายมาเป็นเชลยศึกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และเป็นผู้ที่ค้นพบเครื่องมือในยุคหินกลาง ซึ่งได้ชื่อว่าวัฒนธรรมแฟงน้อย หรือวัฒนธรรมแควน้อย การค้นพบในครั้งนั้นก็ได้กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาทางด้านโบราณคดีของประเทศไทยในจังหวัดกาญจนบุรีในเวลาต่อมาครับ มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ยุคหินกลางที่ค้นพบบริเวณแม่น้ำแควน้อย จัดอยู่ในวัฒนธรรมโฮปิเนียน ซึ่งคล้ายคลึงกับหลักฐานทางโบราณคดีที่พบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ โฮปิเนียนเป็นชื่อวัฒนธรรมก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งได้ตั้งชื่อจากแหล่งโบราณคดีในเขตจังหวัดหัวบิน ตอนเหนือของเวียดนาม วัฒนธรรมโฮปิเนียนพบในประเทศทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กระจายอยู่ตั้งแต่ตอนใต้ของจีน เวียดนาม พม่า ลาว ไทย ไปจนถึงมาเลเซียและอินโดนีเซีย เป็นวิถีชีวิตมนุษย์ที่อาศัยอยู่ตามเพิงผา เก็บของป่าและล่าสัตว์มาเป็นอาหารครับ ไม่ไกลจากจุดที่ค้นพบโครงกระดูกของมนุษย์ยุคหินกลาง คือที่ตั้งของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าปราสาทเมืองสิงห์ ซึ่งเป็นโบราณสถานแบบขอม ศิลปะลพบุรีตอนปลาย ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด การก่อสร้างปราสาทเมืองสิงห์ ก็มีจุดมุ่งหมายสร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธศาสนสถานในพระพุทธศาสนา นิกายมหายาน จากศิลาจารึกปราสาทพระขันเมืองพระนคร ในประเทศกัมพูชา ซึ่งจารึกโดยพระวีระกุมาร พระราชโอรสพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด จารึกชื่อเมือง ยี่สิบสาม เมือง ที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ทรงสร้างไว้มีเมืองที่ชื่อศรีชัยสิงห์บุรี ซึ่งสันนิษฐานกันว่าคือสถานที่ตั้งของปราสาทเมืองสิงห์ ผมต้องออกเดินทางต่อไปเป็นระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งจุดหมายปลายทางของผมในวันนี้ก็คือ อำเภอสังขบุรี และผมต้องไปถึงที่นั่นก่อนค่ำ เพราะ on the way ในทริปนี้ มีเป้าหมายอยู่ที่ชุมชนมอญที่สังขบุรี และพรุ่งนี้เช้าผมมีนัดกับพี่คนหนึ่งที่นั่นครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้มายืนอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีครับ วันนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ย มาตามรอยศรัทธาของชาวบ้านครับ ตั้งแต่ก่อก่อสร้างสะพานมอญแห่งนี้ขึ้นมาครับหรืออีกชื่อหนึ่งครับก็คือสะพานอุตตมานุสรณ์นั่นเองครับสะพานแห่งนี้ ได้มีการซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ครับวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปตามรอยศรัทธาแห่งนี้กันครับไปตามรอยศรัทธาด้วยกันกับ Biker on the way ครับ พี่ครับสวัสดีครับพี่ครับผมมาหาพี่เดชครับไม่ทราบพี่เดชอยู่ไหมฮะ เอ้าพี่เดชสวัสดีครับ ไงพี่สบายดี
สบายดีครับเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ โอ้ยอากาศดีนะพี่เช้านี้ผมขี่รถมาเนี่ยผมผ่านตรงสะพานข้ามแม่น้ำมาซึ่งเป็นสะพานปูนเนี่ยแล้วผมก็ได้เห็นสะพานไม้เนี่ย ผมอยากทราบว่าไอ้สะพานไม้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อใช้สอยประโยชน์อะไรครับพี่
ครับเดิมทีอ่ะ สะพานไม้ไม่มี
ครับ
เพราะว่าเราย้ายจากถิ่นที่ลุ่มขึ้นมา ตรงเนี้ยทางการสร้างสะพานปูนที่โจ๊ะขับผ่านเมื่อกี้มา
ครับ อ๋อครับครับ
แต่โจ๊ะสังเกตไหมจากฝั่งที่โจ๊ะผ่านมาจะเป็นเมืองเมืองเขาจะว่าตรงนั้นจะเป็นศูนย์ราชการศูนย์โรงพยาบาลทุกอย่างอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ อ๋อครับ
นะแล้วก็ราชการสร้างมาให้เชื่อมต่อระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งโน้น
ครับ
และระยะทางโจ๊กว่าไกลไหมตรงนั้น
ก็ไกลเหมือนกันนะครับพี่
ใช่ไกลแต่ว่า ชาวบ้านเนี่ยไม่ได้มีกำลังมีรถมีอะไรทุกคน เวลาเดินทางที่ลำบากมาก
อืม ครับ
หลวงพ่ออุตตมะท่านก็เล็งเห็นว่าจุดที่ใกล้ที่สุดของระหว่างสองฝั่งเนี้ยอยู่ตรงไหน
ของการเชื่อมโยงทั้งสองฝั่งใช่ไหมฮะครับ
ใช่ ครับ เดิมทีสะพานไม้เนี่ยไม่มีหลังจากสร้างหมู่บ้านเสร็จไม่มี
อืม
ชาวบ้านจะอาศัยการทดแทนโดยทำสะพานบวบมั่งทำเรือพายกันเพื่อเพื่อจะสัญจรให้ใกล้ที่สุด
ครับ ครับ
จนจนมี ดำริจาก หลวงพ่ออุตตมะ
ครับ
ให้ช่วยกันสร้างสะพานขึ้นมา
อืม
โดยโดยเป็นสะพานไม้ที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันเนี้ย
ครับพี่
คือสร้างสร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้มีการซ่อมมาหลายครั้ง
อืมครับ
จนจนมาถึงปัจจุบันเนี้ย แล้วแล้วที่โจ้เห็นเมื่อกี้ผ่านมากำลังสะพานมันขาดใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ก็ ประมาณสองปีที่แล้วประมาณปี สองสองสามปีที่แล้วนะจะมีฝนตกหนักและมีน้ำป่าเข้ามา
ครับ ครับ
ทำให้สะพานหัก แล้วจึงมีการสร้างขึ้นมา
อ๋อ ครับ
สร้างสร้างขึ้นมาโดยโดยแรงศรัทธาเหมือนเดิม
อืมก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยสะพานเนี่ย ที่กำลังซ่อมแซมอยู่เนี่ย ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของชาวบ้านเหมือนเดิมเหรอครับพี่
ใช่ครับใช่คือคือคือปัญหามีถ้าถ้าถ้าทุก
อ๋อ
ถ้าผู้ชมดูข่าวจะเจอปัญหาว่าสะพานไม้ทำไมช้า ก็เพราะว่า แรงศรัทธายิ่งใหญ่คือมีผู้รับเหมามารับเหมาสร้างแค่นั้นใช้เวลาปีหนึ่งไม่มีการขยับ
ครับ ครับ
เพราะมันเป็นแรงศรัทธาจากนั้น ราชการก็สรุปว่าให้ชาวบ้านนำโดยวัดวังวิเวการามสร้างต่อ
อืม เป็นคนซ่อมแซมนะฮะเป็นเป็นอ๋อ
ใช่ซ่อมซ่อมแซมต่อ แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าชาวบ้านทำกันเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับศรัทธาที่สองครับศรัทธาแรกคือการสร้างศรัทธาที่สองเนี่ยคือการซ่อมแซมครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา on the way กันไปต่อครับ พี่เดชครับตอนนี้หน่วยงานไหนที่เข้ามาดูแลในเรื่องของการซ่อมแซมสะพานครับ
ก็ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยใส่ชุดสีเขียวกันนี่เป็นทหารครับทหารช่างมาจากกาญจนบุรีค่ายสุรศรี
ครับ อ๋อ อ๋อ
อยู่เมืองกาญเรานี่เอง
ก็คือตอนนี้เนี่ยทหารเนี่ยเข้ามาช่วยชาวบ้าน
ครับชาวบ้านใช่ใช่
ในเรื่องของการซ่อมแซมสะพานแล้วขอโทษนะครับแล้วส่วนของชาวบ้านเองฮะชาวบ้านเนี่ยมีบทบาทอะไรเกี่ยวกับการซ่อมแซมสะพานครั้งนี้บ้างครับเนี่ย
ก็ชาวบ้านจะมาช่วยครับคือตอนนี้ที่เราเห็นคือผู้ชายก็จะใช้แรงงานที่เราที่เราจะเห็นคือทหารกับชาวบ้านจะผสมกัน
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อครับ
แต่ว่าคือที่อยู่ตามบ้านเนี่ยคือจะมีทำอาหารทำอะไรมาเลี้ยง
ครับ
คือทุกบ้านเนี่ยเขาจะมีทำอาหารมาเลี้ยง
ครับ แล้ว
ของทหารทุกวัน
อ๋อครับ แล้วผมอยากจะทราบอีกเรื่องหนึ่งว่า โดยความรู้สึกของชาวบ้านเองเนี่ยที่มีหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยโดยองค์กรของทหารเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม ในการซ่อมแซมสะพานเนี่ยชาวบ้านเขารู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ชาวบ้านนะสำหรับสำหรับผมก็รู้สึก ดีใจอะครับเพราะว่าเพราะว่ามันจะได้เสร็จสิ้นเสียทีเพราะว่าไม่งั้นก็เราก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับผม
ครับผมโดยปัญหาอะไรก็เกิดขึ้นมาเยอะถ้าทหารไม่เข้ามาช่วยก็คือ
อ๋อครับ
ลำพังชาวบ้านเอง
ครับ
ศรัทธาจริง
ครับ
แต่ว่ามันมีอะไรที่เยอะกว่าศรัทธา ที่ที่ที่มันต้องเอามาเสริมศรัทธาของเราอีกทีหนึ่งครับ
อืม โอเคครับ ครับท่านผู้ชมเราก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการซ่อมแซมสะพาน มอญแห่งนี้นะฮะเป็นศรัทธาที่สองนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูกันนะครับว่าการซ่อมแซมสะพานเนี่ยของเหล่าทหารกล้าทั้งหลายเนี่ยกับชาวบ้านที่ให้ความร่วมมือกันเนี่ยเพื่อที่จะกอบกู้ศรัทธาครั้งที่สองเนี่ยให้กลับมาสู่สะพานมอญเนี่ยหรือชุมชนมอญที่นี่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงครับ on the way ไปเลยครับท่านผู้ชม ไปครับพี่เดช
ไปไปดูกัน
สะพานไม้ไผ่หรือสะพานลูกบวบถูกสร้างขึ้นมาเป็นการชั่วคราวเพื่อใช้ในการเดินทางไปมาหาสู่ค้าขายระหว่างรอการซ่อมแซมสะพานไม้ที่พังทลายด้วยน้ำป่า ก็สร้างด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านที่นี่ครับและถูกใช้เป็นเส้นทางสัญจรมาเป็นเวลากว่าหนึ่งปีแล้วครับ เพราะนับตั้งแต่วันที่สะพานอุตตมานุสรณ์หรือที่เรียกกันติดปากว่าสะพานมอญที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างมาเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ได้เสียหายจากน้ำป่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา จนถึงวันนี้ก็เป็นเวลากว่า หนึ่ง ปีที่ชาวบ้านต้องใช้สะพานชั่วคราวแห่งนี้ไปมาหาสู่ติดต่อกับภายนอกครับ แต่ด้วยพลังศรัทธาของชุมชนและชาวบ้านรวมไปถึงกองพันทหารช่างที่ เก้า ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือสร้างสะพานไม้นี้ให้เสร็จภายใน หนึ่ง เดือนครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาทำภารกิจครับติดตามหน่วยงานของทางราชการนะครับก็คือ
พันทหารช่าง
กองพันทหารช่างที่เก้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่ง
กาญจนบุรีครับ
ทหารเนี่ยเขาก็ได้ทำภารกิจในเรื่องของการซ่อมแซมสะพานสะพานมอญนะฮะ วันนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสดีได้มาติดตามภารกิจของท่าน ทหารเหล่านี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชม เสาต้นขนาดมหึมา ตอนที่ก่อสร้างสะพานเนี่ย ผมเชื่อเลยครับว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขามีความศรัทธายิ่งใหญ่มาก ดูจาก ดูจากเสาแต่ละต้นนะครับซึ่งจะเป็นเสาที่ค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ ไม่น่าเชื่อครับ ว่าความศรัทธาของชาวบ้านเนี่ยจะทำให้ นำเสา ต้นมหึมาใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมาสร้างสะพาน
ต้อยนะ
ให้สำเร็จได้ ถือว่า
ต้อยมาลงไปข้างหลังอย่าง
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากครับท่านผู้ชม
จะถ่ายที่ผู้พันแล้วก็เข้าเดี๋ยว
เร็วหน่อย
เดี๋ยวต้อยนะตาต้อย
ผมขอดูของฝากหน่อยนะครับ
เอาเลยตามสบายตามสบายครับ
ผมมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับจากการเดินทางในครั้งนี้ โดยเฉพาะที่นี่ สังขบุรี ซึ่งมีเรื่องราวความศรัทธาของชาวไทยและชาวมอญ ที่ร่วมกันสร้างสะพานไม้นี้ขึ้นมา และเมื่อถึงเวลาที่เสียหาย ก็ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจซ่อมแซมกันขึ้นมาใหม่ สิ่งที่พบเห็นในวันนี้ จะเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับผมตลอดไปครับ และผม ก็จะส่งความสุขและความทรงจำอันดีนี้ ให้กับคนที่ผมรักเช่นเดียวกันครับ
ครับ สำหรับน้องโจ๊กนะฮะที่มาครั้งแรกที่เราเจอ ขับฮาร์เลย์ คันเป็นล้านโดยความรู้สึกส่วนตัวที่เคยเห็นฮาร์เลย์หรือคนขับรถ คันใหญ่ๆเนี้ย จะต้องมีเป็นคนมีตังค์ ความคิด สูง รวย อย่างเราเนี่ยเขาไม่น่าจะมาคบได้ แต่มาวันนี้ ได้สัมผัสกับน้องโจ๊ก ความคิดก็เริ่มเปลี่ยนครับ คือคือเราเห็นวัตถุที่แพง ที่ เราเราเราอย่าไป ตัดสินโดยวัตถุหรือของที่เขาใช้ เราต้องดูจิตใจสัมผัสกับคนเราถึงจะรู้ว่าข้างในเขาเป็นยังไง แต่สำหรับน้องโจ๊ก ที่สัมผัสมา ที่อยู่ด้วยกันมา คือคนคนละความคิดที่เรามีอยู่ เรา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 จะรู้สึกว่า คนขับรถดี รวยไม่ได้หยิ่งเสมอไปจิตใจเขาก็ มีความรู้สึกแบบว่า เอ่อ ดีอะ แม้กระทั่งที่สัมผัสกับการทำบุญเนี่ย ทุกที่ที่พาเขาไปเขาจะใส่ซองบริจาคทำบุญ จากที่ผ่านมาขนาดเจอปัญหาสะพานหรืออะไรที่เนี่ย เขาก็ซิบบอกผมว่าพี่ผมอยากช่วยช่วยยังไงได้ อ่ะบริจาคผมผมพอจะมีทรัพย์อ่ะบริจาคก็ เนี่ยคือคือความรู้สึกเราบอกเฮ้ย เขามาแคร์ถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราคาดไม่ถึง และการที่จะเข้าครัวหรือทำคุกคีกับคน คนชาวบ้านอย่างอย่างเราเป็นชาวบ้านรู้สึกว่า คนพวกนี้มาถึงต้องนอนโรงแรมหรูต้องนู้นนะคือไม่มามาอยู่อย่างเราหรอก ที่ที่สัมผัสมันนะครับความรู้สึกมันก็ก็เริ่มเปลี่ยน ครับสำหรับน้องโจนครับผมคิดว่า เขาเป็นคนมีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคมครับ แล้วก็เขามีจิตศรัทธาที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์นะครับผมว่าเขาเป็นคนดีครับ
Biker on the way ยังคงมีเรื่องราวความศรัทธาของชุมชนมอญที่สังขละบุรี ติดตามชมได้ในสัปดาห์หน้าครับ
โอเคอันนี้ดีขึ้นเลย